ที่จะไปหลายที่
ก็ก็ก็มีครับพี่ตุ่มเราก็จะไปต่างประเทศอีกสี่ไฟท์แล้วก็ในประเทศอีกสองไฟท์นะครับก็
ครับ
พวกเรามีความมุ่งมั่นจริงๆที่เราจะนำ MuayThai ไปเผยแพร่แต่ว่าอย่างที่เรียนนะครับทุกวาระก็จะมี
เนาะ
ในเรื่องของการเทิดพระเกียรติไปด้วยทุกทุกพระองค์ขณะนี้เราก็
ครับ
ทำไปแล้วสามพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระราชินีแล้วก็ครั้งนี้ในหลวง
ครับ
นะครับ ในปีหน้าเราก็คงมีเป้าหมายกันว่าจะขอถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพ ท่านนะครับก็จะจัดเทิดพระเกียรติให้ท่านครับ
อ่า เนาะ
ครับ
ก็วันนี้ก็น่าจะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเนาะคนเข้ามาเยอะแล้ว
ผม
สถานที่ตรงนี้นี่ถ้าชกกันทุกเดือนนะ ของ MuayThai เรานะโอ้โห
คือมีคนมาติดคนจีนเนี่ยชอบมาก MuayThai ผมก็ดีใจที่ที่ที่ทำแล้วได้รับ การชื่นชมนะครับเมื่อกี้ก่อน ก่อนหน้านี้ก่อนมีการถ่ายทอดสดคนเต็มอัฒจันทร์ผมพี่ตุ่มก็เห็นนะครับเดี๋ยวก็ครับอากาศเย็นก็คงกลับกันไป
ใช่ไหม ก็ เหนื่อยครับผมเห็นแล้วทีมงานทำงานกันเหนื่อยเอ่อแต่ว่าก็ได้รับความร่วมมือจากท้องที่ที่นี่ดีมากโดยเฉพาะโรงแรมล็อกโฮเทลแกรนลาป้าโฮเทลใช่ไหมที่ดูแลพวกเราเต็มที่เลย
ครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ หลายๆท่านนะครับในนักธุรกิจในมาเก๊าเนี่ยนะครับซึ่งรักคนไทยรัก พระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับพอถ้าทราบข่าวนี้ก็ร่วมมือกันเยอะแยะไปหมดเลยไม่ใช่เจ้าเดียวหรือหลายสองเจ้านะครับและที่สำคัญคือสปอนเซอร์ที่เมืองไทยนะครับไทยเบฟไทยเบฟเวอเรจนะครับแล้วก็ปตท.ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับครับ
ใช่ ครับ ครับ ปตท อ่าฟุกเทียนกรุ๊ป
ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็สนับสนุนกันต่อไปเราก็จะหาความยิ่งใหญ่
เดี๋ยวปีนี้สนุกแน่ๆครับพี่ตุ๋มครับ
ขอบคุณท่านเลขาคณะกรรมการจัดการแข่งขันท่านพันตำรวจโทกุลทนประจวบเหมาะนะครับนักมวยที่ได้ชื่อว่าเป็นนักมวยที่เก่งที่สุดของประเทศไทยในพศนี้ครับ
ครับ ครับ
Saenchai Saenchai พีเคยิมนะครับคุณบุญเพชรเพชรใหม่อ่าละครับกลับมาพร้อมแล้วอ่า โอ้โห มีศักดิ์ศรีนะ
ครับคนนี้เขาแน่นอนครับมีศักดิ์ศรีแน่นอน
<laughs>
แล้วก็ขอบคุณ สาวสวยนะครับ จากชาติเจ้าภาพนะครับ
ครับ
จากมาเก๊าที่มาเป็น ring girl ให้กับ รายการศึก MuayThai Warriors ในครั้งนี้นะครับ นี่คืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นคู่เอกหรือเป็นไฮไลท์ของรายการวันนี้นะครับฝ่ายแดง ยอดมวยครับที่ได้รับความความชื่นชม อย่างสูงสุดนะครับ ขณะที่ คุณอเล็กสุยซึ่งเป็นพิธีกรชาวจีนนะครับที่เป็นพิธีกรร่วมกับคุณปฐมรัตน์นะครับซึ่งผมต้องยกย่องว่าเขานั้นเป็นเอกทัคคะในวงการ
เราเห็นไหม
MuayThai นะครับรอบรู้ในเรื่องประวัติศาสตร์ MuayThai ศึกษามาเป็นอย่างดีนะครับทั้งอดีตจนถึงปัจจุบัน
<laughs> แล้วครับ
เขาบอกว่านี่แหละครับนี่คือนักมวยที่ดีที่สุดแบบปอนต่อปอนตลอดกาลเลยครับของ
เขาเป็นทั้งนักมวยเป็นทั้งศิลปินนักแสดงด้วยก็คือเอา
วงการ MuayThai
แม่ไม้ MuayThai เนี่ยมา ทำฟิวชั่นเหมือนอาหารนะนะเอ่อปรับปรุงดูนะครับดูเพลินครับท่านผู้ชมครับ
ครับ อ่า ครับนักมวยบางคนนั้นเก่งแต่ไม่แกร่งแต่บางคนแกร่งแต่ไม่เก่งนะครับแต่ Saenchai นั้นมีทั้งความเก่งความแกร่งมีทั้งอาวุธมวยที่รุนแรงและสิ่งหนึ่งที่เขามีเหนือกว่านักมวยธรรมดาทั่วไปก็คือความเป็น entertainer นะครับ
ใช่ไหม
เป็นนักแสดงแล้วก็ช็อตการแสดงของเขาบนเวทีนะครับ อย่าคลาดสายตานะครับอาจจะมีช็อตเด็ดๆมาโชว์
<laughs>
ดูครับว่าจังหวะการเข้าการออกนะครับการเลือกออกอาวุธของ Saenchai นั้นสะท้อนให้เห็นถึงความทักทั้งทักษะนะครับและพรสวรรค์ที่มาผสมผสานเป็นหนึ่งเดียวนะครับ
แต่พลาดไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าดูนะครับผู้ต่อสู้จากอังกฤษคนนี้ระดับแชมเปี้ยนนะครับไม่ใช่ธรรมดา
แต่หลายคนนั้นบอกว่าสิ่งที่ Saenchai อาจจะขาดหายไปนะครับนั่นก็คือขนาดรูปร่าง เขาสูงไม่ยังเตี้ยกว่าเดียโก้มาราโดน่านะครับ
เลอ ไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบ
มาราโดน่านั้น ไม่ถึงมาราโดน่าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยสิบแปดแต่ Saenchai ร้อยหกสิบห้าครับ
เอา
เป็นนักมวยที่ตัวเล็กมากนะครับถ้าเทียบกับมาตรฐานของความเป็นนักมวยนะครับ ในรูปร่างขนาดนี้นี่ถือว่าในคลาสเดียวกันในระดับเดียวกันนี่ Saenchai ตัวเล็กตัวเล็กนะครับ
แต่เตะก้านคอฝรั่งได้
ครับ
เดี๋ยวดูอานะฮะดูนะครับข้างล่างวุ่นวายอ้าวปัดข้างบนสักทีหนึ่ง
วันนี้ก็แน่นอนครับเจอกับ Liam Harrison ครั้งนี้นี่เป็นครั้งที่สามนะครับที่ทั้งคู่เจอกันสองครั้งแรกนั้น Saenchai ชนะ Liam มาได้นะครับ แต่วันนี้ครับ Saenchai ชกกับ Liam นี่ ภายใต้เงื่อนไขที่ Saenchai ต้องหยวนให้นะครับ นั่นก็คือ Liam Harrison นั้นหนักกว่า Saenchai ถึงหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ
เออสามสี่ปอนด์นะ
ครับเทียบประมาณสามปอนด์ครึ่งนะครับ เทียบเป็นปอนด์และส่วนสูงนะครับ Liam ก็สูงกว่าและหนุ่มกว่า
โอ้โห
Liam Harrison ปีนี้อายุยี่สิบเจ็ดนะครับส่วน Saenchai สามสิบสองนะครับ
ครับ
สามสิบสองนี่ถ้าเป็นนักมวยบางคนนี่เลิกไปแล้ว Saenchai นั้นเป็นมวยยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งแรกนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นยอดมวยตั้งแต่ปีนั้นแล้วครับปี สี่สิบสอง ปัจจุบันปี ห้าห้า สิบสาม ปีนะครับที่เขายืนระยะอยู่ในระดับ
หัวแถว
เรียกว่าหัวแถวของการ MuayThai
top five
จะเรียกว่าเป็นจะเรียกว่า หัวแถวคือเบอร์หนึ่งเลยนะครับเบอร์หนึ่งของการ MuayThai มาตลอด ยังแคล่วคล่องนะครับ speed จัดจ้านเหมือนเดิม มีทั้งความเร็วมีทั้งความหนักนะครับแล้วก็มีการฉกฉวยจังหวะ ที่น่าทึ่ง สาเหตุสำคัญนะครับที่มิสเตอร์เล็กสุยนั้นบอกว่า Saenchai นั้นเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลของ MuayThai
อ่าฮ่า
จะโชว์แล้วครับโชว์
อย่าอย่าอย่า
โชว์
ไฟนี้นี่อย่างน้อยมีหกหลักครับ
ครับ
ค่าตอบแทนหมดยกที่หนึ่งครับ
เอ่อ มือนั้นยันกับพื้นแล้วก็ตีลังกานะครับเตะเข้าใส่คู่ต่อสู้ซึ่งนี่เป็นลูกที่มีข้อถกเถียงกันในวงการ MuayThai มากมายว่าผิดกติกาหรือเปล่า เพราะว่าอย่าลืมว่าขณะที่ออกอาวุธนั้น นวมข้างหนึ่งนะครับไปสัมผัสกับพื้นแทนที่จะเป็นเท้าสัมผัสนะครับกลายเป็นอวัยวะส่วนอื่นที่ไม่ใช่เท้านะครับไปสัมผัสกับพื้นเวทีจริงๆแล้วจะอนุโลมได้ไหมนะครับหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะความจริงเป็นช็อตโชว์ที่สวยงามมากดูแล้วน่าตื่นตาตื่นใจทำไมถึงไม่อนุโลมหรือว่าอนุญาตให้ใช้นะครับ
ไม่ได้ อ่า
ก็ยังเป็นปัญหาถกเถียงกันต่อไปครับเรามาดูกันยกที่สองนะครับ
ไม่ได้เกมรุกเก่งอย่างเดียวเกมเกมป้องกันตัวก็ก็ได้นะ
ครับก็
นั่นคืออายุสามสิบกว่าก็ยังอยู่อ่า
ครับ ยังอยู่ในระดับสุดยอดของการ MuayThai นะครับตัวเท่าๆกันนี้ไม่มีตัวสู้
นั่น ไม่บอบช้ำมากอ่า
ครับ แล้วก็จุดหนึ่งครับที่ทางมิสเตอร์อเล็กสุยนั้นบอกว่าความสุดยอดของ Saenchai อยู่ที่ว่าเขาตัวเล็กแต่เขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่ๆกว่าเยอะๆได้นะครับ Harrison นี่ก็แพ้ให้กับ Saenchai มาสองไฟแล้วนะครับ แพ้
เอาละครับเริ่มมาแล้วเพชร สองไฟเนี่ยต้อง ให้บทเรียนอะไรกับเขาบ้างที่จะปรับปรุงมาเจอครั้งที่สาม
ครับ วันนี้
วันนี้ไม่ง่ายแล้วครับดูครับดูครับ
วันนี้มาเจอกันที่มาเก๊านะครับ ดูนะครับว่าวันนี้ Harrison หลังจากที่บทเรียนความพ่ายแพ้ของเขาสองครั้งจะสอนอะไรเขาหรือเขาจะเตรียมอะไรมาที่จะพิชิต Saenchai ในวันนี้
ดูมีเตะพับในบ่อยนะอ่า
นักมวยต่างชาตินี่มีข้อที่น่าสนใจอยู่อย่างนึงครับคือเขาจะมีพัฒนาการขึ้นตลอดเวลา
ครับ
เพราะเขาสนใจนะครับศึกษาข้อบกพร่องจากการชกไฟต์ก่อนๆเอามาพัฒนาตัวเองลูกล้มลูกล้มนะครับ
โน ไม่ใช่ว่ามีพละกำลังมากกว่าแต่ว่าหลักเหลี่ยม
Harrison ก็ต้องเป็นฝ่ายบุกเบียดเข้าหานะครับในขณะที่ Saenchai นั้นก็อย่างว่านะครับตัวเล็กกว่าก็ต้องอาศัยความเร็วอาศัยจังหวะนะครับการออกอาวุธที่แม่นยำ
วันนี้พันจ่าเอกอวยพรเขียวกุ้งครับ
แม่ไม่มีตัว ครับ
ข้าราชการของกองทัพเรือจากสงขลา แล้วก็ห้ามอยู่ช่องสามนะอ้อมน้อยนะ
ครับ
มาช่วยเป็นกรรมการ บนเวที ข้างล่างก็มีพี่บุญทรงเขียวหวานยนตรกิจ
ครับ
มาควบคุมนะครับ
ประธานอนุกรรมการ ควบคุมการปฏิบัติหน้าที่ผู้ตัดสินนะครับของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่า Boxing Board เมืองไทย อาจารย์เขียวหวานนะครับมาเองครับวันนี้
วันนี้คนวงการมวยมากันเยอะเฮียชุนเกียรติเพชร
ครับ
เฮียเนา มา
คุณเบียร์เกียรติเพชรนะครับเสียตังนะครับเสียตัง
มา
เพชรยินดีนะครับเสียตังเพชรปิยะนะครับมากันครบเครื่อง มากันครบแล้วครับ วี ไอ พี เยอะครับวันนี้
อ่าหลอกโอ้โหโดดเตะ
โดดเตะสองชั้นครับ
อ่ะ
ขยับ แต่ Liam ไม่หลงเลยนะครับวันนี้ไม่หลงเลย
เจอมาบ่อยแล้วอ่า
ลูกไม้เก่าๆใช้ไม่ได้นะ ต้อง create ลูกไม้ใหม่ๆเพิ่มบ้างครับ
เอาเอาแล้วครับโอ้โห <laughs> อาวุธรวดเร็ว สายตาต้องดีมากนะ Saenchai อ้าวหมดยกครับ
นะครับ
เอามายกที่สามกันต่อครับคู่เอกของวันนี้ Saenchai พีเค Saenchai MuayThai ยิมกับ Liam Harrison
ครับ จากอังกฤษนะครับจากเมืองลีดนะครับจากลีด ปัจจุบันนี้เขาสังกัดค่ายมวยแบ็คคัมพานีนะครับในเมืองลีดประเทศอังกฤษครับแต่ถ้ามาซ้อม MuayThai ที่เมืองไทยจะซ้อมอยู่ค่ายจิตติยิมนะครับที่แถวซอยโชคชัยร่วมมิตร
เอาโอ้ย
มีบ่อยๆครับมีให้เห็นนะครับแต่ยังใช้กันยังไม่ได้ผลจะจะจังๆ
<laughs>
Harrison ก็หัวเราะไปนะครับแหมไม่เป็นไร คุณมีโชว์ แต่ผมมีชาร์จนะ
รู้จักกันดีครับแต่ว่าบนเวทีนี่ก็อาชีพแล้วครับวิชาชีพ เล่นกันเต็มที่คนดู มีความสุข
Liam เชิงเขาก็ใช้ได้นะครับสำหรับ Liam Harrison ยิ่งชกยิ่งพัฒนาครับมีเดี๋ยวนี้มี speed มีความเร็วนะครับเอาเขี่ยล่างอ่า
ผมดูเขาแล้วผมคิดถึงใครเลยไหม รามอนเดกเกอร์นะหุ่นนะคล้ายๆกันนะอ่า
ครับ ชาวฮอลแลนด์นะครับรามอนเดกเกอร์ไอ้กังหันนรกครับ
ชาวฮอลแลนด์
แต่เดกเกอร์นั้นประเภทหนักครับหนักรุนแรงแต่ Harrison นี่ถือว่าออกอาวุธ MuayThai ได้คล่องนะครับ เป็นมวยฝีมือคนหนึ่งเลยทีเดียวทีเดียวนะครับ มีหมัดมีเขี่ยล่างต่อยบน
เอา เอา
โดนฟรีคิกครับฟรีคิก
<laughs>
Saenchai ต้องขยับข้างบนนะครับเขี่ยแล้วอ้าวโดนบ้างสิ
อ้าวเอาละครับต้องแก้ตัวแล้วครับ ตอนนี้เขาสั่งกับแบดคอมพานีนะฮะ
ครับ
ข้างหลัง
ชื่อค่ายของเขาที่อังกฤษนะครับ วันนี้ลูกพี่นะครับหัวหน้าค่ายคือริชาร์ดสมิธก็มาคุมทีมเองนะครับ
เอาละครับ
อ้าว Saenchai ว่าไงเกาะเกาะเกี่ยวเอาหักล้มลงไปดีกว่าครับไม่ต้องตีไม่ตีนะครับใช้วิธีหัก
เดี๋ยวนี้พี่เขียวหวานบอกว่าถ้าปล้ำกันแล้วก็ไม่ออกอาวุธเนี่ยแยกเลย
ล้มลงไปข้างเชือกเลย ครับ
อ่า ทันทีเลยนะ
จะสังเกตได้ว่า นักมวยที่มาชกในการ MuayThai Warriors ส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อย ไม่ใช่มวยปล้ำปล้ำเบียดกันไปถูกันไปถูกันมานะครับส่วนมากถ้าเข้าในไม่มีอาวุธอะไรนี่กรรมการก็ชิงแยกแล้วนะครับ ต้องออกอาวุธนะครับต้องออกอาวุธให้เห็น ชัดเจนนะครับปล้ำไปปล้ำมาไม่ออกอาวุธนี่ มาชกในรายการแบบนี้ไม่ได้นะครับ
โอ้โหดูเตะสะบัด
นี่แหละครับลีลาของ Saenchai ครับมีหลายรูปแบบ
อ่า เอาละครับเริ่มโชว์ Saenchai นี่ชนะนี่เป็นเรื่องปกติแต่ว่าชนะแล้วต้องประทับใจด้วย นี่เป็นโจทย์ที่เขาจะต้องทำตลอดนี่แหละครับอ่า
ครับ
มีลูกใหม่ๆมาขออภัย เอาละ โอ้ยจะนี่น็อกไปทีนะทำท่าจะชกแล้วใช้ศอกเนี่ย
ครับ
ไปน็อกที่ประเทศจีนนะ
ครับแต่
อ่า
Harrison นั้นไม่เหมือนนักมวยจีนนะครับนักมวยจีนนั้นหลวมไปนิดนึงเลยโดน Saenchai นั้นฟันศอกโป๊ะเดียวน็อกเลยแต่
เอาละครับ
Harrison นั้นรู้เชิงดีครับ หลบหลีกไปได้เตะโต้ ค่ายนี้
โรจน์ณรงค์ก็ติดต่อไปแล้วนะโรจน์ณรงค์ติดต่อไปแล้ว
ค่ายนี้ก็ถือว่าเป็นค่ายที่กำลังมาแรงครับในวงการ MuayThai ยุคปัจจุบัน นะครับมาดูกันต่อครับยกที่สี่นะครับยกนี้ Harrison เดินเร็วขึ้น แต่กวาดล่างครับขยับเข้าไปหาจังหวะเจาะแข้งขวาอ่าได้แล้วครับ
อ่าแต่พับในเขา
ตัด
ทำได้ดีเลยนะครับแฮร์ริ Liam Harrison
แต่ Saenchai เอาคืนทีสามดอกเลยครับ ทั้งแข้งทั้งหมัด เร็วนะครับ Saenchai ที่ออกอาวุธบางทีจังหวะเดียวนี่ออก สามทีสามอาวุธสี่อาวุธติดต่อกัน
โอ้โหแข้งซ้ายนี่เข้าครับคนฮือเลย น่า
นะครับไม่ต้องบิดกันไปเบียดกันมาปล้ำกันนานๆเสียเวลาครับแยกออกมาก่อน มาว่ากันต่อครับกลางเวที Saenchai เบิ้ลแข้ง
น่า
ดอกหลังนี่หลุดไปนิดครับ Harrison ยังหาจังหวะโต้ไม่ได้โดนเข้าไป
เอา
โดนเข่าเข้าไปจิ้มลำตัวนะครับ สองสามจังหวะนี้ Harrison ยังโต้ไม่ได้นะครับออกศอก โดนแข้ง แต่ได้ขยับหลอกครับ ดูแล้วเนี่ยครับสายตาของ Saenchai นะครับสายตาเร็วมาก
อืม
คู่ต่อสู้ออกมาบางทีขยับจะออกนะครับ Saenchai ก็หลบออกไปนอกรัศมีอาวุธแล้ว
น่ะ วันนี้สองหมื่นนะครับถ้าน็อกด้วยศิลปะแม่ไม้ MuayThai ที่สวยงาม
และผมก็อยากจะเชียร์ให้ ผู้กองสารวัตรต้นนั้นเสียเงินจริงๆนะครับอยากจะดูนะครับ
<laughs> เอาละครับเริ่มเกี่ยว
อยากจะดูอาวุธสวยๆนะครับช็อตทีเด็ดทีขาด
อ่า เอา
ดูครับนี่ครับพื้นฐานมวยสากลของ
ดูครับ
Saenchai ก็ไม่ธรรมดาครับ ระดับ มวยสากลมวยสร้างนะครับเคยเป็นมวยสร้างในแบบสากลมาชั่วระยะหนึ่งครับไม่เคยแพ้ใครด้วย แต่ว่าครับชกมวยสากลนั้นบางทีอนาคตมองไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ต่อย MuayThai เห็นเห็นเป็นเนื้อเป็นหนังดีกว่าแม่สลับเตะครับสองเท้า อาจจะโดนไม่จังนะครับแต่ได้ท่าครับได้สวย
แฟนมวยมาเก๊าบางคนเนี่ย เปอร์เซ็นต์สูงเลยนะครับที่ไม่เคยเห็น MuayThai มาก่อน
ครับ ครับ
วันนี้นี่แหละครับโอกาสทองของ ของ MuayThai โดย Saenchai ที่จะทำให้เขาประทับใจ
ครับ อนาคตของ Saenchai นั้นถ้าหากว่าเลิกมวยไปแล้วนะครับถ้า มีที่ปรึกษาทางธุรกิจที่ดีๆนะครับเขาสามารถที่จะเป็นเจ้าของค่ายมวย ที่มีชื่อเสียงในระดับโลกได้เลยนะครับ
ใช่
ครับ
เพราะฝรั่งนั้นเหตุผลอันดับแรกที่มาเรียนก็คือเขาจะเรียนกับคนเก่ง โอ้โหเอาละ Liam ก็อาศัย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะโจมตีแต่ว่าลูกเล่นต่างๆ ยังยังยัง
ถ้าสังเกตดีๆนะครับที่ใต้ที่บริเวณชายโคใต้รักแร้นะครับด้านขวาของ
ธรรมดาอ่า
Liam นี่ มีรอยแดงเป็นปื้นเลยนะครับแดงแบบชัดเจนเห็นเลยนี่น่าจะเป็นฤทธิ์
แข้งซ้าย
ฝ่าเท้านะครับฝ่าหลังเท้าของ Saenchai นะครับ
อ่า แม่ลูก หมดยกที่สี่ไม่ไหวครับตาย
ครับ
เราอาจจะไปหลายประเทศไปอเมริกาไปออสเตรเลียไป บุกเข้าไป อ่าแล้วครับเรามีแม่เหล็กสำคัญก็คือนี่แหละครับ Saenchai ยกสุดท้าย ดูซิว่านักมวยจากสารคามครับ จะฝากความประทับใจด้วยลูกอะไร
ชนะนั้นคงไม่ค่อยเป็นปัญหานะครับแต่ดูที่ว่าดูกันว่า Saenchai จะฝากอะไรใน ฝากความประทับใจแบบไหนนะครับ
ปกติขึ้นเวทีก็จะเซิร์งนะอ่าแต่วันนี้เป็นโอกาสพิเศษ
ครับ วันนี้ก็แสดงให้เห็นหลายหลายช็อตนะครับมีเตะสองชั้นนะครับกระโดดเตะแล้วก็มาดีดกระโหลกนะครับโชว์ให้เห็นกันไปแล้ว ยกนี้จะมีอะไรอีกไหมจะมีศอกกลับมี ลูกพลิกแพลงอะไรมาแสดงอีกนะครับ
อ่า อ่าอ่า แม่ลูกเตะดีดนี่
ครับเตะได้ธรรมชาตินะครับดูดูถ้าจะ เอากันในแง่ของเรื่องของศาสตร์ MuayThai นะครับ Saenchai นั้นออกแข้งได้ธรรมชาติมาก
อืม
เร็วนะครับเร็วแล้วก็สะบัดออกไปจากสะโพกนะครับ อ๋อลูกนี้หักเหลี่ยมนะครับนี่นี่ยังเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งของนักมวยชาวต่างชาตินะครับในเรื่องของการเหลี่ยมปล้ำเหลี่ยมปล้ำในนะครับ แต่ Saenchai นั้นได้ทุกอย่างนะครับ เหลี่ยมในก็ได้นะครับมุมนอกมีหายห่วงโอ้ยลูกนี้
ครับโอ้โห
จะว่าฟาวไม่ฟาวนะครับลูกนี้เพราะถือว่ายังไม่ได้มีอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งนั้นนอกจากฝ่าเท้าที่หล่นไปถึงพื้นเวทีนะครับ แค่เข่าจะแตะเท่านั้นนะครับ Saenchai ชิงออกได้ก่อน ลูกนี้ก็เกาะล่างนะครับทำลายเวลาไป ก็น่าจะถือว่าพอเพียงนะครับสำหรับการสำแดงนะครับการสำแดงของ Saenchai ในคืนวันนี้นะครับ
เอาละครับ มีอะไรก้านคอเออทำท่า
ก็น่าจะเป็นรอบที่สามนะครับมวยคู่นี้ครับที่ Saenchai นั้นไม่น่าจะไม่น่าจะพลาดพลั้งนะครับ Liam Harrison ก็น่าจะแบกความปราชัยกลับอังกฤษไปไฟที่สามนะครับ
ยอมแล้วครับ ยอมแล้วครับ
จะมีไฟสี่ไหมล่ะนะครับ
โอ้โห
อย่างนี้ครับจะมีไฟสี่ไหมครับคุณเทพิทักษ์
ลำบากครับเพราะว่าวันนี้คลำหาเป้าไม่เจอเลยนะ
วันนี้ Saenchai ไม่เจ็บนะครับแต่เหนื่อยเหนื่อยนะครับออกอาวุธเยอะนะครับแต่ก็เรื่องของการโดนอาวุธคู่ต่อสู้นั้นแทบจะไม่โดนอะไรเลยนะครับวันนี้
อ่า
โดนเตะพับในนะครับไปสองสามครั้งนะครับ
Saenchai เป็นนักมวยเก่งที่มีอัธยาศัยดีมากๆนะครับ
ครับ
เจอที่ไหนทักทายได้เลยครับเขาน่ารักมากๆ
ครับก็เป็น ถือว่าเป็นคุณพ่อตัวอย่างด้วยนะครับรักมีลูกนะครับมีลูกกำลังวัยน่ารักสองคนนะครับวันนี้ก็พาศรีภรรยาที่บ้านมามาเก๊าด้วยนะครับมา
อ่า
ท่องเที่ยวมาเก๊า ก็น่าจะสร้างความชื่นชมและประทับใจให้กับผู้ชมในสนามวันนี้ได้
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ
อย่าง มากมายพอสมควรแล้วครับ
และผลการแข่งขันนะครับ แชมเปี้ยน MuayThai อาชีพโลกรุ่นเวลเตอร์เวทได้แก่ Saenchai พีเค Saenchai MuayThai ยิม